ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba inu ได้พุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วัน shiba inu ได้รับตำแหน่งเป็นเหรียญมีมที่โดดเด่น เหรียญมีมได้เข้าสู่ ยี่สิบ อันดับแรกของรายการคริปโตเคอเรนซีตามราคาตลาด ทีม shiba ค่อนข้างสอดคล้องกันในแง่ของการพัฒนา เห็นได้ชัดจากความคิดริเริ่มต่างๆจากทีม meme coin รวมถึงความคิดริเริ่มใหม่ในการเผาไหม้โทเค็น shiba inu และด้วยอัตราการเผาไหม้ที่ได้รับชื่อเสียงจากธรรมชาติที่ไม่สอดคล้องกันกับอัตราการเผาไหม้สูงสุดในบางวันในขณะที่บางวันก็ลดลง แต่อย่างไรก็ตามตามข้อมูลล่าสุดจาก shiba เหลี่ยมอัตราการเผาไหม้ได้เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ช่วงเวลานี้มีการส่งโทเค็น shiba inu มากกว่า สิบสามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ รายการไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว และแม้ว่าอัตราการเผาไหม้จะสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นับว่าต่ำมากในแง่ของตัวเลขอัตราการเผาไหม้โดยปกติจะมากกว่า แปดร้อยสามสิบ ล้านถึง หนึ่งจุดห้า พันล้าน shiba ที่จะต้องถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอัตราการเผาไหม้ในปัจจุบันนั้นค่อนข้างที่จะต่ำ แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เชื่อได้ว่าเปลี่ยนไปเมื่อ shiba เหลี่ยมได้เปิดตัวอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาของเหรียญมีมในแง่บวกและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามสี่หกหนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของตัวโบกระดูกของ shiba inu ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของตัวเปเป้เหรียญมีมยอดนิยมในช่วงนี้ล่าสุดเปเป้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด หก ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลกคริปโตเคอเรนซีวันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยเก้าสิบเอ็ด สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันแบบอิสระและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้